หนึ่งปีที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพกับคณะที่เราเลือกเองกับมือ สวัสดีค่ะ เราชื่อ Fahjeed อยู่ บี แซค และนี่คือการนั่งวินรอบที่ร้อยของเรา หุยลืมแนะนำคณะ บี แซค หรือชื่อเต็มๆว่า Bachelor of Science in Applied Chemistry เป็น International Program นะ เอาจริงๆ ฟ้ามาเรียนเพราะอย่างเดียวเลย คือฟ้าชอบเครื่องสำอาง
นี่จะเป็น hand soap ของพี่ปีสาม เป็นป้ารหัสของฟ้าเองก็คือหอมอะหอมมันมีสามกลิ่น hand soap แบบปกติอะฟ้าไม่ใช้ hand soap ล้างมือฟ้าจะใช้น้ำยาล้างจานล้างมือ เราคนนี้ก็เลยโอเคถือโอกาสไปอุดหนุนด้วยคือน่ารักมากแล้วก็เขียนชื่อตัวเองได้ด้วยแบบแล้วแต่เราจะเขียนฟ้าเขียนชื่อตัวเองตรงนี้ ต่อไปเป็นลิปคือลิปเนี่ยฟ้าก็ไปตอนที่มันเหลือแค่สีเดียวก็คือ neutral อันนี้ก็คือของ cosmetic อันนี้เป็นวิชา cosmetic chem นะ ทุกคนมันดีอะ ว้าว คือปีหนึ่งอะยังไม่ได้เข้าแลบแบบหมายถึงแลบทำอะไรแบบนี้นะ ฟ้าก็เลยไม่สามารถถ่ายมาให้ดูได้ว่าเราทำออกมายังไง แต่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ พื้นฐานปีหนึ่งคร่าวๆก็แบบ สู้ๆ เรียนเหมือนม สี่ถึงม หก แต่ว่าเรียนให้จบภายในเทอมหนึ่ง ประมาณนั้นอดทนจนกว่าเราจะได้ไปเข้าเรียน cosmetic จริงๆ
ที่ฟ้าบอกว่าสู้ๆอ่ะ คือมันไม่เกินจริงเลยนะทุกคน คือชีวิตฟ้าปีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เรียน แล้วก็กิน
สิบบาทเองทุกคน
แล้วก็กลับไปเรียน แล้วก็กิน
อร่อยมาก
แล้วก็เป็นปีแรกที่ฟ้าอ่านหนังสือสอบเยอะมากมากมาก เยอะกว่าเตรียมสอบเข้ามหาลัยอีก เชื่อไหม เชื่อเถอะ
ส่วนเพื่อนฟ้าก็น่ารักมากๆแบบมากๆจริงๆ ไปกินเลี้ยงกับสายรหัสแหละ นอกจากเราจะได้เพื่อนในคณะแล้ว เรายังได้เพื่อนนอกคณะด้วยนะ คลิปนี้คือฟ้ากำลังทำงานกับเพื่อนต่างคณะอยู่ ซึ่งเราก็จะสามารถเจอเพื่อนต่างคณะได้ในวิชา จินเอ็ด หรือก็คือวิชาเลือกนั่นเอง
เออ เออ
อันนี้เป็นเมนูที่ฟ้าทำง่ายที่สุดแล้วก็คือ Banana Milkshake นั่นเอง เย่ไปดูกันค่ะ
โอเค ไม่ต้องกิน
ทุกคนฟ้าสอบเสร็จแล้วนะ แต่ในคลิปอะฟ้าดีใจเกินจนพูดไม่รู้เรื่อง งั้นฟังฟ้าพากย์ไปก่อนละกัน
ฉะนั้นวันนี้ ฟ้าจะไป ต่อแถวซื้อเค้กเนเน่ เพื่อนโทรมาบอกว่ามันเหลือแค่มะม่วงสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ ประมาณนั้นมั้ง คือไม่มีทุเรียนกับลอดช่อง คือเขาขายดีมาก แต่ไม่เป็นไร เราจะลองชิมมะม่วงไม่ก็สตรอเบอรี่ก็ได้ Outfit today my O O T D เดี๋ยวฟ้าจะยืนให้ทุกคนดู อย่างเงี้ย โอเค ไปกินเค้กกัน นี่คือเค้กเนเน่ที่เพื่อนไปต่อแถวมา นูเทลล่า อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยสิบเก้าบาทจำไม่ผิด
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มะม่วงชีสเค้กเหรอ ชีส
มะม่วง มะม่วง something
เออถูกต้องจะมีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยดู layer
เฮ้ยจริงเหรอไม่ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
เนี่ย มีข้าวเหนียว
โอเค
วาน
เปิดเปิดเปิดกับ
อย่าเปิดละเอียดนะมึงดู
เฮ้ย
นี่ต้องรีบกินมะม่วงมันเริ่มทำแล้ว
เริ่มใช่
อีกนิดนึงอ่าเทเยอะหลุด
ไป แล้วข้าวเหนียวไม่แข็งเหรอ ถ้ามันเย็นอะ รีวิวแบบเรียวๆนะ ห้ามอวยนะ อืม อืม อร่อยอร่อย ไม่มีใครรีวิวเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
เนื้อครีมแน่นนะ แต่เมื่อกี้ตักไม่ถึงคัมโบข้างล่าง อ่านูเทลเลอร์นูเทลล่าเลเวอร์
บา